ซันนี่นั่งเล่นอยู่บนโขดหินโปรดริมลำธารใส เขาแกว่งขาไปมาและเปิดกระเป๋าเป้ที่เต็มไปด้วยสมบัติเล็กๆ เช่น ลูกโอ๊กและก้อนหินแวววาวทันใดนั้น เขาเหลือบไปเห็นบอลลูนหลากสีลอยอยู่บนท้องฟ้า และจ้องมองมันด้วยความตื่นเต้น ซันนี่ชี้ไปที่บอลลูนอย่างตื่นเต้น และรีบวิ่งขึ้นไปบนเนินเขาใกล้ๆ เพื่อมองให้ชัดเจนขึ้นระหว่างทาง เขาพบกับเพื่อนนกตัวน้อยชื่อเจี๊ยบชาพีที่เสนอจะช่วยตามหาที่ที่บอลลูนจะลง ซันนี่และเจี๊ยบวิ่งตามบอลลูนผ่านทุ่งหญ้าสูง กระโดดข้ามท่อนซุง และข้ามสะพานไม้เล็กๆ พวกเขาร้องเพลงสนุกๆ เกี่ยวกับการไล่ตามความฝันและการผจญภัย พวกเขาพบกับกลุ่มสัตว์ในป่าที่เป็นมิตร เช่น กระต่ายและกระรอก ที่บอกใบ้เส้นทางของบอลลูนให้ซันนี่ขอบคุณพวกเขา และแบ่งขนมจากกระเป๋าเป้ก่อนออกเดินทางต่อ ซันนี่และเจี๊ยบมาถึงทุ่งหญ้ากว้างที่บอลลูนหลากสีลงจอดอย่างนุ่มนวลพวกเขาเข้าไปหากัปตันแพทย์ Captain Patches หมีนักบินที่ใจดีซึ่งต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่น กัปตันแพทย์เชิญซันนี่และเจี๊ยบขึ้นไปในบอลลูนซันนี่ดีใจสุดๆ และใส่สายรัดตัวเล็กตัวเล็ก ก่อนที่บอลลูนจะค่อยๆลอยขึ้น ทั้งสามลอยขึ้นไปบนฟ้า เห็นแม่น้ำเนินเขา และโขดหินของซันนี่ที่ดูเล็กจิ๋ว ข้างล่างซันนี่โบกมืออย่างสนุกสนานให้กับเหล่าสัตว์ในป่าที่ส่งเสียงเชียร์จากเบื้องล่าง ลมเบาๆ ที่สุกซนพัดบอลลูนไปยังหุบเขาลับที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีและหิ่งห้อยเรืองแสง เมื่อพระอาทิตย์ตก กัปตันแพทย์นำบอลลูนกลับมาที่หุบเขาของซันนี่ซันนี่รู้สึกขอบคุณสำหรับการผจญภัยครั้งนี้ และโบกมือลาหุบเขาลับที่วิเศษที่โขดหินโปรดของเขา ซันนี่จดบันทึกการผจญภัยในสมุดเล่มเล็ก พร้อมเจี๊ยบนั่งอยู่บนไหล่เมื่อเขาผล็อยหลับไป เขาฝันถึงการผจญภัยครั้งใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า